นี่เป็นสถานที่จริงที่รินเลี้ยงนะคะ รินจะให้ดูตัวกล่องสไลด์ที่รินทำไว้ ค่ะ นี่คือตัวล็อก ล็อก เปิดตัวล็อกแล้วเราก็เอาไปเก็บน้ำหวานนะคะ แต่รินจะให้ดูด้านใน ค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตวางฝาก่อน สมบูรณ์นะคะ อันนี้แยกมา นี่ค่ะ คือวัตถุประสงค์ที่รินทำ เห็นไหมคะเนี่ย วางยังไงดี อ๋อ นี่แล้วกัน นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ช่องนี้ค่ะ น้ำหวานล้วนๆ ไม่มีเกสร ไม่มีไข่อ่อน นะ ตัวงานนำน้ำหวานมาเก็บแยกออกมานะคะ เวลาเราจะเก็บน้ำหวานออกเราก็ สามารถปลด ล็อกแล้วก็สไลด์ออกมา แล้วก็ปล่อยให้ตัวงานบินกลับ ตัวงานจะบินกลับเข้าทางนี้ เข้าทางนี้ค่ะ ตัวงานจาก ด้านนี้จะบินกลับมาเข้าด้านนี้ เราก็เอา ช่องนี้นะคะ ที่มีน้ำหวานนี่ เอาไป ทำการเก็บน้ำหวานได้ ก็จะลดการตายของตัวงาน สวยงามจริงๆ ผลการทดลองดีมาก สวยงามมาก ท่านใดสนใจรังสไลด์ทักมาได้นะคะ นี่ค่ะ ทดลองแล้ว เห็นผลเป็นที่น่าพอใจค่ะ อืม รินพอใจกับการทดลองครั้งนี้มากเลย โอเค ฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ